เขียนอะไรก็ได้ที่อยากให้คนอื่นวาด
เย้ได้แล้ว
ใครสามารถวาดหัวข้อกูแล้วแบบ
อย่า
อีกคนต่อไปแล้วรับรู้ได้
อย่าหัวข้อทะลึ่งเด้อ
โอ้ยโอเคลบทิ้ง
อืม
เหี้ย
เสร็จแล้วเย้
สวัสดีครับ
เฮ้
เชี่ยอะไร
ย
What the fuck อะไรเนี่ย
เฮ้ ย อันนี้ง่ายจัง
อืม
<laughs> หัวข้อน่ารักด้วยวะ เฮ้ยกระดิ่ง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 
เจ๋งเอ้ย
กระดิ่ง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 โอ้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 เริ่มเละแล้วพอเสร็จ เอ้ยเริ่มได้เลย
ครับ
ไหนดูซิ
เอาอะไรนะครับ
อ้าวผม อืม
อ๋อ
ขนมผมห้าบาท
ไอ้ What the fuck
เป็นข้อมูลห้าบาทหมายถึงห้าบาทเป็นห้าบาท
เสียงยิงทำไม ยิงเลยโอ้
เหี้ย
ย
โอ้ยจะตัดเส้นไม่เสร็จเลยโอ้โห
โอ้พี่น็อตแกวาดสวยเกินไป
เอ้ยเอ้ยแม่งมีบันทึกด้วยเออ
มี อ่าดอกกุหลาบค่อนข้าง
เดี๋ยว
ห้าบาทครับ
หัวข้อน่ารักมาก
ดอกกุหลาบ
เดี๋ยวสิ
ทาดา
เอ้ยสวยสวย
เอ้ยแม่งดอกกุหลาบ
อ่ากุหลาบ for you เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตรงปก ตรงปกตรงปก
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้โอ
นี่สวยเล้ ย
เอาฉลาม
ฉลามว่าไม่จริงกูรู้แล้ว
<laughs> กูแย่แล้วกูกูแย่แล้ว
ฉลาม
เออ
แย่แล้วโลมาเดี๋ยวมึงดูโลมากูนะเดี๋ยวมึงดูโลมากูนะ
โลมา หน้าคน
What the fuck
ก็ว่าจะที่
ร้ายเซ็กซี่ไม่เคยเจอโจทย์นี้เลยอย่าบอกนะว่า
นั่น กลายเป็นอะไร หมา จำไว้นะว่าหมาว่าหมาคือหน้าคนร้ายเซ็กซี่เฮีย้
<laughs> เฮ ยแย่แล้ว
โอ้สวยนะ
เดี๋ยวไปจะเสร็จแล้ว
เฮ้ยเชี่ย
เฮีย
อ๋อ
เฮีย
ไม่เอ้ย เริ่มเริ่มเริ่มยังไงดีวะ
ไม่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  ไม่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 
วาดได้ทุเรศมาก What the fuck
โอ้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 ภูมิแย่แล้ว โอ้ไม่ทัน Let's go อัลบั้มของภูมิ
นี่ แล้วของภูมิ
คุณเดียว
โกรธ
มึงดูการคอสเพลย์กูนะ
อ่ะแล้วโกรธของจริงอันนี้พาทิตย์แน่เลยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยก็เดาถูก
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมสีแดง
มีแต่คนมีแต่คนโกรธไหม ลมทางโอ้โหแบบ
อะไรเนี่ยลม
เฮ้ยไทม์ไอ้ไทม์เขียนผิดไทม์เขียนผิด
ว่า
เออเลยพี่ดูล่มผม
ลมกันฝน
ไอ
แล้วพี่
้
พูดเหมือนเสื้อกันฝนเลย
ดอกไม้อะไร
ชอบ
ของเรียนแบบ นี่ไง
เขาเรียกแบบไอ้อย่างนี้เราป่าชอบเลยดิ
ความชอบไหม
อะไรคือของเล่นแบบ
เอา
เฮ้ยว่าเออว่าได้เลย
โอ้
บัวขาวอ่ะจริง ๆ แล้วบัวขาวเป็นคนกัมพูชาแต่เขาไม่ยอมรับ
ดอกไม้อะไร ดึกเล็กไม่นอน
ดอกนีออน
กูไปต่อยคนยุคกูก่อนไอ้เหี้ย
จำไปเลยฮะ
ขอโทษครับ
ไม่ให้อภัย เฮ้ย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 
โอ้ชิ
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู
อยู่แต่ไม่รู้จะอยู่หนใด
้ เธออยู่ที่ไหน
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอมาเธอจะมาเมื่อไร
ถ้าฉันไว้ทำไมไม่มา
ฉันไว้ทำไมไม่มา
ก็ได้ไอ้เหี้ย
ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออยากให้เธอ
เออจะเป็นห่วงแต่เธออยากให้เธอชะเง้อคอยห
เอาหมด
เด็กแค่ตอบเฮ้ยแค่สามคนแล้วไอ้คน
า
นัดไว้
สุดท้าย
ไว้ทำไมไม่มา
ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอช้า
นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ๋าอย่าช้าเร็วหน่อย
อย่าช้าเร็วหน่อย
รีบหน่อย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 
รีบหน่อยรีบ หน่อย เร็วหน่อยเร็วได้เยี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วกูแล้วกูจะวาดตามได้ไหม
What the fuck โอเค
แล้ว แล้วกูจะวาดตามได้ไหมใครวาดรูปนี้มาวะกูขอสาปแช่ง
โอเค
ทำไม
เฮ้ย
เวลาผ่านไปจะครึ่งแล้วไอ้เหี้ยเวลาผ่านไปจะครึ่งแล้ว
เฮ้ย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  ไวจังวะเฮียใครวาดรูปนี้มาวะกูไอ้นายแน่เลย โอ้ยังไม่เสร็จเลย
เออเออ
โอ้
โอ้ยว่าที่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แต่ไม่เสร็จด้วยซ้ำอะ
คือตัวอะไรวะตัวเนี้ย โอ้เราเราเราตั้งสติทุกคน
เสร็จแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เสร็จแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้
อ่า
เอ้าไอ้เหี้ยหลุดเอ้า
อ๋อ
เออ
อ่ะเรียบร้อย
อ้าว
พี
เอ่้ยหลุดไปแล้ว
ปาล์มแล้วปาล์มจอยกลับมาเข้ามาได้ปะ
ผมผมลองดูผมหัวลองก่อนหัวลองก่อน
อ่าลองดูรอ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 
ให้
เฮ้ยได้
เออเขากลับเข้ามาแล้ว
สามสอง
ไม่มันปัดเราผม
หนึ่งเลย
ลุย
เอาพี่ภูมาละ
ก่อน
เออ
ไอ้
โอ้กูรู้แล้ว
ไม่เสร็จนวด
ไอ้เหี้ย
ไม่เสร็จเดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้
กูรู้แล้ว
ไม่เสร็จนี่
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้ปาล์มว่าไม่ทันใช่ไหม
เออดิมันปัดผมออกไปเลยเว้ยมันปัด
นี่
มัน
เออกูก็ตรงตามอยู่ง่ายกูเลยไง
คืออะไรวะ
มันปัดผมออกไปเลยเว้ย
มันคืออะไรอ่ะ
ง่ายกูเลยกูก็งงมันคืออะไรวะ
อ่าพี่น็อตวาดอะไรเสียมเหรอ
ไอ้เหี้ยเสียงปากุลาบ
อันนี้คนนี้วาดอะไร
ไอ้ดูนี่
What the fuck
ดูกูนะ
ไอ้นี่ฟาดได้พันเดอร์ทรง
เฮ้ยคุณนึกว่าสมอคุณนึกว่าสมอเรือ
ไหน วะ
ไม่ถ้าผมดูภาพเว้ย
เออ กูนึกว่าสมอเรือ
เหมือนสมอเรือเลยอ่ะ
ตัวไร
ฟิล์มรู้ไหมว่าถ้าผมดูภาพก็เล่นไปครึ่งชั่วโมงแล้วเว้ยฉันเล่นไปครึ่งนาทีแล้วเว้ย
มีขาด้วยน่ารัก
ไม่
กูวาดอะไร
คนดูพี่ครับผม
เอาไม่จริงกูวาดไม่ทัน
อ๋ออันนี้
อันนี้ว่าได้ทำเหมือนกัน สุดจริง
กูไม่เหลือชิ้นดีละ เออ
โลด
น้ำตาหายไปไหนน้ำตาที่หายไป
เออ
อันนี้มันด่าพ่ออ่ะอันนี้มันด่าพ่อ
หนาว
เออ
โอ้
คนสุดท้าย
กู
กูไว้
คนไทย
อ่ากูไว้นายเรียบร้อย
เอง อ่ะ
เอ้ย
ป้าป่าอะไร
ไอ้เหี้ย มึง
โอ้โห
มึงแพ้ละ
เฮียกลายเป็นตัวไร ป้าป่ากูกลายเป็นแย้ไปแล้ว
อันนี้ผมไม่ได้วาด ผมไม่ได้วาดทุกคนวาด
ไปยัง
ว่าง
วาง
บอกกล่าว
เปล่าเหมือนภาพกูแม่งวาดตามได้ค่อนข้างง่ายแหละ
อ่า เฮ้ย
เด็กเลว
เฮ้ย
เอ้ยทำไมผมเจอแต่ร่มเนี่ยเอ้ามีแต่ร่มเนี่ยเอ้ยใครใครวาดอะไรวะเนี่ยมันน่ากลัวว่ะ
เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่คุณคุณแล้วเนี่ยไอ้นี่ดูคุณคุณแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยไวจังวะ
เดี๋ยวยังวาดได้เสร็จยังวะ ไอ้
ได้เหี้ย
ไหวมาก
เฮ้ย
ไอ้
โอ้
เชี่ย
พี่ภูมิพี่ภูมิ
เฮ้ย
ตัวโหดตัวโหด
ก็ว่ามันเป็นภาพอะไร
โอเครู้แล้วใครวาด
ก็ เหมือนบุหรี่เฮ้ยทุงทุงทุงซาฮูล่ะ
มาไป
ไอ้ ไอ้วาดเปล่าไม่เสร็จ
นึกว่ากูล่าใคร
เฮ้ยเหี้ย
เออ
วาดล่ม
ผล
โอ้ยว่าสวยเลย
เออ
อ่าล่มเลย
ไอ้มึงล่มลงมึง
ประหยัด
โอ้ลม
ดูไอ้มึงดูล่มไอ้นี่
ล่มประหยัด
เวอร์ชันประหยัด
ล่มผลิตในจีน
ไอ้เหี้ยประหยัดงบ
อะไร
ประหยัดงบ
ลดราคาลงเรื่อย
ล่มผลิตในจีน
ไอ้นี่ประหยัดกว่า หลายดีประหยัดกว่า
เอามา
ๆมันผลไม้เลย
คุณก็วาดเอารูปต่อไปปาล์มเอาว่าอะไร
โอ้ยปาล์ม
โอ้ไม่จริง
เชียวใครวะ โอ้ว่าแล้วเชียว ว่าแล้ว
ไม่ไหว
ว่าอะไร
ไม่ไหว
เอาก้างไปแดก
เฮ้ยเฮ้ยขอ
เฮ้ยโอ้โ
โอ้เทอราเรีย
ท้องฟ้า
หไอ้ปลาไอ้ไอ้นายเวอร์มาก
โอเครู้แล้วใครวาด
เดี๋ยวเรียเออ
อีรู้แล้วใครวาดนี่
ยังรู้ถ้าเก็บรายละเอียดตรงนั้นได้อีกเหี้ย
เอ้ยวาดได้เสร็จดี
ไม่ไม่ไหว
อันนี้มาเหลืออยู่แค่นี้
เราทำมาลองมาลองภาพเคลื่อนไหวกันบ้างดีกว่า
ไอ้ซูม
ไม่เอาไว้พักคุณไหวไม่
แอนิเมชัน
ตาตา
ไม่เอา
ตาตา
คุณไหว
ตาตา ไม่ไหวแล้วตาไม่ไหวแล้วตา
ได้ยากแน่นอนดูทรง
กูได้ภาพมึงอะมึงรู้ตัวปะ
ไม่รู้ไม่มีใครได้ภาพผมทั้งนั้นอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเหนื่อย
อ่ะโอ้ไม่ทัน โอ้โห
โอ้วัดที่อะไร
โอ้โห วันนี้คือทำทำยังไงเนี่ย
โอ้
เออ
เวลามันเร็วขึ้นอีกแล้ว
อยา
อันนี้ก็อานาตาคาริเต
เออ
ไม่อาจทราบได้
อึ๊บ โอ้ โอ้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 ไม่ไหว แอนิเมชันของสี่เรา
อะไรครับ
ใช้สี่บะหมี่เกี๊ยว
กูแต่หิวเลย
อืมแอนิเมชัน
เฮ้ยเฮ้ย
กูไม่รู้แต่ว่ากู
สีเรา
เฮ้ย
ว่าอะไรอยู่
<laughs> สวยแล้วล่ะแอนิเมชัน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ
ของสีเรา
อันไหน
้ย
อันไหนดีอันไหนดีต้อง
มา
save ต้อง save เก็บไปแล้วงานไหนดี
สาม สอง หนึ่ง
หนึ่งเปิดมาแอนิเมชันแรก
เอ่อเปิดมาเริ่มเรื่องคือคือกล้วย
อะไรอ่ะ กล้วยเหรอ
กล้วยอ่ะ
เอ่อ
ไม่เคยวาดกล้วยนะ
โอ้ยไอ้
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยเออเออปอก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 
ไม่เคยวาดกล้วยอ่ะ
นี่
ไอ้นี่อะไรเนี่ยเขาปอกกล้วยกันค่ะ
นี่กล้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยตอนนั้นผมมองว่าไม่เห็นมัน
ไอ้ปอก
ผมมองไม่เป็นกล้วยด้วยซ้ำอ่ะพี่รู้ไหม
กลายเป็นหมาไอ้เหี้ย
พวกกูกำลัง
ผมมองไม่เหมือนกล้วยด้วยซ้ำอ่ะ
กล้วยกลายเป็นหมา
พวกกูกำลังปอกกล้วยเลยเออเดี๋ยว
วิวัฒนาการกล้วยเป็นหมาไอ้เหี้ยเฮ้ยน่ารักอยู่นะน่ารักอยู่น่ารักอยู่
เออได้อยู่ได้อยู่
กลายเป็น กลายเป็นหมากล้วยไง
น่ารักกันจากกล้วยเป็นหมา
อ่าไป
หมา
จะกล้วย
ต่อ
กล้วย
เป็นหมา
เออคือคนนี้เขา โอ้โห
อะไรอ่ะกูไม่เคยวาดนะ กูไม่เคยวาด
อ้าวอ้าวก็รู้แล้ว
เนี่ย
กูไม่
จ้ะ
มันลากให้อ่ะไอ้เหี้ยแม่งผมนึกว่ามัน
เคยวาด
โอ้
จะนี้เดินมา
ด้วย
แอนิเมชันแอนิเมชัน ซึบ เอ
อืม
อ
โอ้ย
ต้องการ
ขาดเลยไหน
นี่
เฮ้ย ได้
เออ
นี่
ขับไปขับไปห้า
นั่นแหละเกณฑ์หนึ่งสามเจ็ด
เฮ้ย
เกณฑ์หนึ่งสามเจ็ด
เฮ้ยเออมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เออมาแล้วมาแล้ว
นี่
เออเออ
เฮ้ยชาร์จ
แล้วก็ต่อยต่อยเลย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เด้ยแม่งสุดโหด
ดูดิดูดิ
ปานเบา
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ต่อยต่อย
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยสวยอยู่
กลัวอะไร
เออเหมือนเราว่าเด็กอนุบาลที่
อุ้ยเอ ไม่ไหว
เฮ้ย เฮ้ยตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อืม
อ้าวสุดยอด ดูดิได้ไหมได้ไหม
ไอ้เหี้ยแอนิเมชันรูปแรก
เฮ้ยได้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 
โอ้ย
เฮ้ยสวยเลย
แอนิเมชันรูปแรกพระเจ้าไอ้นี่แบบหลักเอ้ยผมว่าเอามาต่อกันอันนี้
ดูชาร์จ บาย
<laughs> เอามาต่อกัน
อ่ามาดิ
เส้นแน่นอน
เดี๋ยววาดคอให้อ่ะ
รวยแล้วล่ะ
ได้แน่เลย
เออ
ผม
เฮ้ย
ผมรอดูร่างที่ไม่สมประกอบแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวพี่ภูมิมาแล้ว
เฮ้ยชัวร์ละ
เออ อ่ะเราดูตัวดิ
เฮ้ย
ขอดูตัวกูดิ
เฮ้ย
เออฮะ
ไอ้
นี่
แกแกมีขาแล้ว
ไอ้
โอ้โห
เฮ้ย
กูเบื่อเลขาคณิตว่าเป็นอะไรกับเลขาคณิตวะ
โอ้โห นี่คุยว่ายังไง
โอ้
กูจะมาจังไง
ไอ้
ไม่สมส่วนกันอยู่แค่ตัวกับขาไอ้หัวไม่ขาดเลย
เออ ไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะเชื่อ อ่าแล้วหัวหัวหัว หัวเยิ้มเลย โอ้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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สด
อย่าบอกนะว่า
สดขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว
อย่าบอกว่า
ว่าแล้ว
อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า
ไม่ไม่ไม่สวย
กูเหนื่อยอ่ะ
กูเจ็บท้องเออ
เอาแล้ว
กูจะว่าเด็ก
เฮีย มึงโดนกูหน่อยวะ
เออ เฮ้ยเหี้ยแม่งทำไมมันตอบกันได้โหดไปวะ
<laughs>
ในเหมือนพี่ใส่รองเท้าบูทอะไอ้เหี้ย